ไปกันเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โหหน้าแม่งทนมากโอ้โหหน้าหนามากชุดโกโกวาฮะ เอ้ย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  เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชเวทุกคนทุกคนนะต้อนรับสู่เกม Teardown นะฮะกับวันนี้ฮะวัยรุ่นโกโกวานี่ วันนี้ครับรถทั้งหมดที่เราอยู่หน้านี้ผมจะขับรถนะฮะไปชนชุดโกโกวากันนะฮะมาดูครับว่ารถที่เรามีทั้งหมดเนี่ยจะสามารถล้มโกโกวาได้หรือไม่นะฮะเอาละมาครับมีรถอะไรบ้างเริ่มด้วยรถตู้โอ้โหเหมือนรถส่งของเลยอะอ่ะนะครับมาดูว่ารถขนาดจะสามารถโค่นโกโกวาได้มากครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใครกดแชร์ให้ขอบคุณมากครับพร้อมแล้วไป โกโกวาเข้าหน้าไปหนึ่งทีครับ เบาๆอันนี้เบาๆโอ้โห โกโกวาหัวแบะไปหนึ่งทีนะโอ้ยผมเป๋ละมาดูต่อ มันต้องรถซิ่งซิ่งออกซุปเปอร์คาร์นิดหนึ่งฮะนี่ ไปเลยฮะ อุ้ยปังโอ้ย ยังเช็ดหน่อยๆอะ แต่ยังขับได้อยู่นะฮะ นี่ฮะเอารถ monster truck เลยฮะ รถนี้สนุกแน่ฮะ ขอใหญ่ๆฮะมาดูกันนะโกโกวาจะล้มด้วยรถคันนี้หรือไม่อุ้ยหัวแข็งมาก โกโกวาหัวแข็งมากครับโอ้โห ไม่ธรรมดา ไหนเนี่ย นี่รถเครื่องปั่นไฟใช่ไหมข้างหลัง น่า <laughs> จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะฮะต่อพ่วงมาเลย มา ไปกันเลยฮะเอ้ย โอ้โหระเบิดด้วย โอ้โห เมื่อกี้ฮะน้องโกโกวาเราเหมือนแค่จะจมูกบินๆนะฮะโอ้โหอดทนมากรอบนี้รถเราน้อยจังเลย ไหนรถบรรทุกคันนี้หน่อยดิ ไปกันเลยฮะ มาฮะรอบนี้เขาเป็นรถเมล์กันหน่อยโอ้โห ไปกันเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โหหน้าแม่งทนมากโอ้โหหน้าหนามากชุดโกโกวาฮะ เอ้ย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  โอ้โห รถเมล์ของเราคันเดียวครับสามารถล้มน้องโกโกวาได้สบายฮะ โอ้โห สุดจัดมากครับโอ้โห จบกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ขาเขยยังไม่ขาดเลยแต่หน้าตาน้องน่ากลัวมากอะ นี่เดี๋ยวเจอไซตามะวันพันแมนต่อย <laughs> โอ้ วันแมนแมน โอ้ยหมัดเดียวหายไปเลยน้องโกโกวาผม ไปไหนแล้วนะ เฮ้ยมันยังไม่ควรจบง่ายๆนะครับผมขอเอาใหม่ฮะยังไม่ได้ลองรถคันอื่นอุ้ยนี่รถขนไม้รถขนไม้นะลองแล้วหลายคันฮะ โอ้ยรถขนไม้วะเฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย เอาไม้ไปด้วยฮะ เฮ้ย อึ้มโอ้โห โอ้โหด้วยชนตัวนี่ตัวพังเยอะนะ โอ้โหตัวพังเยอะมากอุ้ยหน้าน้องแก้มอิ่มมากเลยอะ โอ้ โหรถอะไรสีเขียวมาเนี่ยสีเขียวถูกใจผมมาก ไปครับน้องโกโกวา เฮ้ยโอ้โหหน้าน้องทนมากอะ ผมบอกเลยว่าหน้าน้องทนมาก ไหนก็นี้ละทนใช่ไหม นี่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอันนี้ฮะดาบพิฆาตอสูรครับ เฮ้ยเออไหนทนใช่ไหม โอ้ยโอ้ยทีเดียวล้มเลยไม่ต้องพึ่งรถนะ โอ้โห ฟันคอโกโกวาครับ อุ้ยแหลกแหลก โอ้โหแหลก ไม่ขาดแล้วนี่ไง ดาบนี้ฟันทุกอย่างพังหมดฮะโอ้โห โกโกวาเหนียวมาก ฟันอีกฮะ โอ้โห ตัวพังเลยฮะเออโอ้โห อีพีหน้าต้องเล่นดาบนี้โชว์คนดูสักหน่อยแล้วว่าอิตาลีมันโหดแค่ไหนไปฟันตรงฟันตึกได้นะฮะ เรามาลองขับรถที่เรายังไม่ได้ลองขับกันบ้างดีกว่าฮะนี่รถบรรทุกฮะ โหนี่รถรถน้ำมันเหรอเนี่ย พอดีเลยฮะทางตรง เอ้ยเออโอ้โหบึ้มไหมเนี่ยโอ้โหระเบิดด้วยฮะ โอ้โห ยังไม่พังนะเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไอ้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 เอ้าชิบหายล้มทับกูอีก โอ้โห น้องโกโกวานี่อ่อนแอมากนะฮะหน้าพัง ไม่น่าเชื่อครับรถบรรทุกน้ำมันคันเดียวอ่ะทำน้องโค่นได้ฮะขออีกรอบได้ไหม เฮ้ยเออ โอ้โหเนี่ยมันระเบิดนะ โอ้โห น้องโกโกวาถึงกับเป๋เลยฮะ โอ้ยตัวบิดตัวบิดโกโกวาเออ สุดว่ะถ้ารถบรรทุกคันเดียวคือจบเลยฮะ แต่จบกว่าถ้าเจอไซตามะ หายไปเลยฮะ หายไปเลยครับทุกคนแต่ธรรมะนี่โหดมากอะ ต่อยที่แบบโอ้โหแผ่นดินสะเทือนกันเลยอะ โอ้โหหมัดเดียวรู้เรื่องอะ แต่รถคันไหนยังไม่ลองอีก อ๋อรถรถเทรลเลอร์นี่เหรอ โอ้นี่มันนี่บรรทุกของฮะไม่ได้บรรทุกน้ำมันฮะไม่ต้องกลัวจะระเบิดแล้วนะฮะ เฮ้ยโอ้โหตบหน้าน้องโกโกวา โอ้โหมันก็เทรลเลอร์ตบอ่ะ เฮ้ยเอียงอะเนี่ยเบี้ยวไหมโอ้โหตาน้องหายไปข้าง <laughs> ทำน้องได้โหดมาก โอ้โห คันไหนอีกคันไหนอีก รถเมล์รถเมล์ ลองรถเมล์ดูฮะ โอ้แต่ไอ้แมปนี้รถน้อยนิดนึงฮะ ไปกันเลยเอ้ยเออน้องก็ยังอึดสู้นะ โอ้โห ยังไม่ล้มนะรถเมล์ทำอะไรไม่ได้ครับ รถเมล์ทำอะไรไม่ได้รถอะไรต่อดี โอ้นี่รถบรรทุกเหมือนกันฮะ แต่น่าจะหนักกว่าพ่วงยิ่งยาวนี่น้ำหนักส่งยิ่งเยอะนะฮะ เออเฮ้ย แต่ไม่ระเบิดก็ไม่มีผลอะไรฮะขาน้องยังแข็งแรงอยู่ฮะ รู้ใช้ได้เลยนะ น้องโกโกวาเรานี่ไม่ธรรมดา เออผมว่าผมจะรีวิวปืนนี้ให้คนดูทุกคนได้ดูหน่อยฮะเป็นปืนที่แบบว่า อี พี หน้าใครอยากดูผมจะไปยิงตรงยิงตึกนะฮะคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ เป็นปืนที่ต้องบอกว่าแพนกันนะฮะดูนะครับ ปิ้ว <laughs> ยิงมาเป็นเครื่องบินอะปิ้ว <laughs> มีเสียงเลยนะปิ้ว <laughs> โคตรแรงอะ โอ้ยังแรงยิงรัวๆโอ้ย ปิ้วโคตรแรง โอ้โห ดูนี่ฮะ ปิ้ว <laughs> หรือจะผมจะแปลงร่างเป็นเครื่องบินก็ได้นะดูฮะ วิว โอ้ โอ้ยิงยิงเลยยิงระเบิดอะไรด้วย โคตรโหดโอ้โห นี่มันสุดยอดเครื่องบินเกินไปแล้ว ปล่อยฟิวโอ้โหโหดมาก เกมนี้ไม่ได้เล่นหลายอย่างมากนะทุกคน โอ้โหปิ้ว ปิ้ว โอ้โหกวาดทิ้งได้หมดอ่ะโอ้โห โอ้โหเกลียดเสียงปืนมากเลย <laughs> ปิ้ว ปิ้ว ดูฮะ วิว วิระเบิดนะฮะมีหลายอย่างมากครับที่ตัดนะครับนี่ก็สไปเดอร์แมนฮะ laser gun นี่ก็ปืนตัดทุกอย่างฮะ นี่ตัดไม่ได้ ชอบมากครับเกมนี้นะเป็นเกมนึงที่อ๋อต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะ นี่มีอย่างนึงที่ผมยังไม่โชว์ให้คนดูได้ดูกันนะฮะใครอยากดูอะไรนะฮะคอมเมนต์มาอยากดูอะไรก่อนมีเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนนะนี่คือสุดยอดการ เป็น skin เทพเจ้านะนั่นก็คือการเรียก meteor มาฮะอุกกาบาตดูฮะอ่ะผมคลิกมาแล้วฮะดูฮะ มาแล้วครับ <laughs> โอ้ยน้องโกโกวา <laughs> โอ้โหโกโกวาโกโกวาเหลือแต่ควันโอ้โห ขิดเลยฮะ น้องโกโกวาผมหายไปไหนแล้ว <laughs> หายไปเลยฮะโกโกวา นี่นะอ่ะรถไมคโครผมสั่งฮะสั่งสั่งโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกนึงฮะ ปึ๊บโหดมาก โอ้โหหายทั้งยวงนะฮะ ดูนี่เอ้ารถมาเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาจากท้องฟ้าแล้วฮะ บึ้ม อย่างนี้ยังเบาๆอะแต่ผมไม่อยู่นะผมคงไม่รอดนะอ่ะมารัวๆเลยฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าลูกเลยฮะ โอ้โห บึ้ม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  โอ้โห โคตรรุนแรง สุดยอด โอ้โหคุณจะดูอะไรก่อนดีฮะ อี พี หน้า โอ้โหรถเป็นเป็นเหลือแต่ซากอะ ทั้งหมดนะฮะ อย่าดูอะไรคอมเมนต์มาเกมนี้มีอะไรให้เล่นเยอะมากนะครับผม แต่ อี พี เราเลยเดี๋ยวนี้ผมจะ cast เกมนี้ให้ทุกคนได้ดูบ่อยๆนะถ้าทุกคนชอบผมก็จะจัดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเอาละครับผม อี พี นี้ก็เข้าประมาณนี้ฮะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ใครอยากดูอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับผม